มอบร่างกายของลูกและก็พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ร่างกายที่เป็นวิหารของพระองค์นี้ก็ขอพระเจ้าทรงรักษาเยียวยาอย่าให้ทรุดโทรมไปแต่ขอการเยียวยาที่มาจากพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากมอบอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อ การงานของพระเจ้าเผื่อพระราชกิจของพระองค์ที่เราทั้งหลายที่จะเป็นผู้เชื่อแล้วก็เดินติดตามพระองค์ก็ให้เราทั้งหลายที่จะเป็นพรต่อพรกับคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าโอ้ฮาเลลูยาชราบาบาบาราบาราบาราชราบาราชราบาชราบาราชราบาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เป็นพระราชาเหนือพระราชาเป็นเทพเหนือศักดิเทพทั้งหลายทั้งปวงพระองค์ทรงเป็นจอมราชาเป็นจอมเจ้านายพระบิดาเจ้าข้าและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราผู้ทรงชอบธรรมผู้ทรงสัพพัญญูพระบิดาเจ้าข้าขอความชอบธรรมของพระองค์นั้นจะอยู่ในชีวิตของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และให้เราทุกคนที่จะเป็น อุปกรณ์ของพระองค์เป็นยุทโธปกรณ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอให้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะ ทำภารกิจของพระองค์หน้าที่การงานของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูผู้ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่ชีวิตของเราให้เราทุกคนที่อยู่ที่นี่เราจะไม่ ปกปิดตัวจริงของเราแต่ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ใดเราจะประกาศพระนามของพระเยซูเราจะประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเราจะบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราและองค์พระเยซูพระองค์ทรง เสด็จลงมาเพื่อไถ่ชีวิตของเราถ้าผู้ใดต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์ก็จะเข้าไปอยู่กับเขาคนคนนั้นและจะช่วยเหลือชีวิตของเขาและทุกสิ่งในชีวิตของเขาในอดีตที่ผ่านมาและเมื่อเขามอบให้กับพระองค์แล้วพระองค์จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเขาให้เป็นคนใหม่พระบิดาเจ้าข้าลูกขออธิษฐานเผื่อพระราชกิจของพระองค์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าให้เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่จะมีส่วนร่วม ที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ผู้ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่ชีวิตของเราเพื่อช่วยเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราพระองค์ทรงขึ้นสู่กางเขนนั้นพระองค์ทรงถูกตรึงและพระโลหิตของพระองค์นั้นไหลออกมาแล้วก็เพื่อชำระล้างชีวิตของเราผู้ที่ต้อนรับพระองค์นั้นให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์พระบิดาเจ้าข้าและพระองค์ทรงช่วยเหลือเราอยู่เบื้องหลังเราในหน้าที่การงานที่เราทำอยู่ก็พระองค์ทรง เป็นบล็อกหลังให้เราสุดเอื้อมมือของเรานั้นพระองค์ทรงทำพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระราชกิจของพระองค์ของานของพระองค์ขอข่าวประเสริฐของพระองค์จะออกไปสู่ชุมชนของเราที่เราอยู่นั้นพระองค์เจ้าข้าให้เพื่อนบ้านพระองค์เจ้าข้าที่จะได้รู้จักกับพระเจ้าผ่านชีวิตของเราผ่านครัวเรือนของเราพระบิดาเจ้าข้าขอให้ แสงสว่างนั้นพระองค์เจ้าข้าจะอยู่ในครัวเรือนของเราพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เขาที่จะเห็นพระเยซูผ่านครอบครัวของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องอวยพรสุขภาพร่างกายอวยพรชีวิตอวยพรหน้าที่การงานของทุกๆคนที่เขาจะไม่ขัดสนสิ่งใดแต่เขาจะมีทั้งกำลังทรัพย์และกำลังกายพระองค์เจ้าข้าที่จะรับใช้พระเจ้าได้อย่างเกิดผลที่จะไม่ขัดตกบกพร่องสิ่งใดขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ของเราเนาะอาจารย์ชายที่ไม่สบายขอพระเจ้าที่จะ อยู่ด้วยและขอพระเจ้าที่จะเมตตาขอพระเจ้าที่จะรักษาและเยียวยาให้สุขภาพร่างกายของผู้รับใช้นั้นที่จะเป็นผู้นำที่จะมีศักยภาพที่ดีมีพระหฤทัยที่แข็งแรงที่จะนำพวกเราไปในทางของพระองค์สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้า โอ้สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในครัวเรือนของเราพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของเราอวยพรมือของเราและก็ขอพระเจ้าที่จะอยู่กับเราทุกๆคนที่อยู่ที่นี่และเราที่จะ อธิษฐานเผื่อขอให้คำอธิษฐานของเรานี้จะเป็นพลังพระองค์เจ้าข้าที่จะเอาคำอธิษฐานนี้ขึ้นไปสู่พระกันของพระเจ้าขอพระองค์ทรงฟังด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือพระองค์เจ้าข้าผู้รับใช้ของเราพระองค์เจ้าข้า ศิษยาภิบาลพระองค์เจ้าข้าอาจารย์ชายที่ไม่สบายก็ขอพระเจ้าทรงรักษาเยียวยาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้หายวันหายคืนพระองค์เจ้าข้า แม้ว่าจะเป็นโรคใดพระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรง นำหมอพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เชี่ยวชาญพระองค์เจ้าข้าขอให้หมอคนนั้นที่พระเจ้าจะนำมานั้นที่เขาจะวินิจฉัยโรคได้อย่างตรงตัวพระองค์เจ้าข้าที่จะไม่ ตรวจผิดหรือลองผิดลองถูกอยู่พระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้ ได้มารักษานั้นพระองค์เจ้าข้าวิจัยได้ถูกโรคเพื่อจะได้รับการรักษาโดยเร็วพลันพระบิดาเจ้าข้าขอฝากมอบคำอธิษฐานพระองค์เจ้าข้าและขอฝากมอบอาจารย์ชายไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าและไม่ว่าจะเป็นภรรยาและลูกๆพระองค์เจ้าข้าบิดามารดาทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมที่อยู่ในครัวเรือนของอาจารย์ชายพระองค์เจ้าข้าญาติพี่น้องก็ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยและอวยพรทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าเพื่อให้ครอบครัวนี้ที่จะได้ ถูกยกขึ้นพระองค์เจ้าข้าและให้ชีวิตพระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าทุกๆคนพระบิดาเจ้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อ ชีวิตของเราหน้าที่และการงานของเราที่ในแต่ละวันที่เราอยู่กับพระเจ้าเราเดินกับพระองค์ ให้เราที่จะวางใจในพระองค์ที่เราจะไม่กระวนกระวายแต่เราจะมอบทางของเราไว้กับพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายก็มาหาพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้วางใจในความสามารถของตัวเองหรือสติปัญญาของเราแต่เราวางใจในพระเจ้าในแต่ละวันที่เราได้ออกไปอยู่ในชุมชนที่เราอยู่เราก็มีหน้าที่การงานที่ทำแต่ละคนพระองค์เจ้าข้าที่แตกต่างกันเพราะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูชีวิตของเราตามความถนัดที่เรามีพระบิดาเจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงขับเคลื่อนอยู่ด้วยขอให้หน้าที่การงานที่เราทำอยู่นั้นมาจากพระเจ้าและขอการปกป้องคุ้มครองพระองค์เจ้าข้า ในหน้าที่การงานของเราที่เราทำอยู่นั้นที่เราจะมีกินมีใช้โดยที่เราวางใจในพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงขับเคลื่อนในชีวิตของเราและอวยพรนั้นขอพระเจ้าทรงปกป้องอย่าให้มารซาตานมาล่อลวงเอาสิ่งของที่เรามีมาจากพระเจ้านั้นแล้วก็ขอให้เราที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่เราจะไม่เอาการอวยพรหรือพระพรของพระเจ้านั้นไปให้กับมารพระบิดาเจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเราพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเย็บถุงให้กับเราถุงหนังนั้นที่จะไม่รั่วไหลออกไปพระองค์เจ้าข้าแต่ให้เราที่จะเอากลับมาสู่ท้องพระคลังของพระองค์มาเพื่อในพระราชกิจหรือในงานของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอการปกป้องคุ้มครองและอวยพรพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการใช้จ่ายในครัวเรือนของเขาพระองค์เจ้าข้าและขอให้ทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่จะรับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าในทุกๆวันเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาจะอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาจะวางใจในพระเจ้าและเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาจะเห็นพระพรที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอให้ทุกคนที่อยู่ในร่มพระคุณของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าทุกย่างเท้าก้าวเดินไม่ว่าจะไปที่ไหนพระองค์เจ้าข้าวันต่อวันพระองค์เจ้าข้าทุกลมหายใจเข้าออกของเขาจะมีพระเจ้าอยู่ด้วยฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน และอธิษฐานต่อมา อธิษฐานเผื่อ เศรษฐกิจในบ้านของเราบ้านเมืองของเรานี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่เรามีทุกคนที่มีแตกต่างกันนั้นก็ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยและขับเคลื่อนแต่ขอให้ เศรษฐกิจที่อยู่ในประเทศไทยผู้บริหารนี้ขอให้เขาที่จะสัตย์ซื่อในการทำงานเพื่อปากท้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าประเทศไทยพระองค์เจ้าข้ายังตกอยู่ในวิกฤตอยู่พระองค์เจ้าข้าข้าวยากหมากแพ ก็ขอพระเจ้าทรงขับเคลื่อนอยู่เหนือประเทศไทยขับเคลื่อนอยู่กับผู้นำประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าขับเคลื่อนอยู่กับทุกองค์กรพระองค์เจ้าข้าที่เขามีส่วนร่วมในการบริหารประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าขอให้เขาทั้งหลายที่จะมีใจสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้าที่จะเขาจะไม่ กินไม่โกงพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้เขาที่จะเอาทรัพย์พระองค์เจ้าข้าสมบัติที่มีในประเทศไทยที่เป็นภาษีที่ทุกคนที่เราได้เสียไปนั้นที่เขาจะกลับมาบริหารประเทศไทยให้ดีขึ้นพระองค์เจ้าข้าและคนไทยทั้งประเทศจะได้ อยู่ดีกินดีก็ขอพระเจ้าทรงอยู่เหนือประเทศไทยด้วยเถิดลูกขอฝากมอบคนไทยฝากมอบประเทศไทยไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงขับเคลื่อนอยู่ด้วยพระองค์เจ้าข้าทุกระบบระบอบพระองค์เจ้าข้าขอให้มีพระเจ้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ต่อมาที่เราจะอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็การนมัสการพระเจ้าอธิษฐานตามพระคำของพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเราเข้ามาหาพระองค์ในเช้านี้เราก็เชื่อว่าเราจะได้พบพระองค์ผ่านการนมัสการพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าแม้ว่าทีม งานจะไม่พร้อมพระบิดาเจ้าข้ามือกลองมือดนตรีมือกีตาร์มือเบสหรือนักร้องก็ยังไม่พร้อมอยู่แต่ขอให้ทุกสิ่งที่เราทำไปนี้จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นมือเป็นปากที่เราจะร้องหรือเราจะยกมือขึ้นนั้นก็ขอพระเจ้าที่จะได้รับเกียรติพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงเมตตาคริสตจักรแห่งนี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าคริสตจักรแห่งนี้พระองค์ทรงอวยพรแล้วก็พระองค์ทรงเจิมไว้พระองค์ทรงตั้งไว้นานแล้วแต่บุคลากรยังขาดอยู่ขอพระเจ้าทรง ส่งคนมาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าส่งมือกลองมือกีตาร์มือเบสพระองค์เจ้าข้าทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่มีส่วนร่วมในการนมัสการพระเจ้าที่เขาจะมาอยู่ตรงนี้พระองค์เจ้าข้าเพื่อให้คริสตจักรแห่งนี้ที่จะ สมบูรณ์แบบพระบิดาเจ้าข้าหรือว่ามีผู้ใดพระองค์เจ้าข้าที่มีภาระใจที่จะขึ้นไปรับใช้พระเจ้าก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขามีพระองค์เจ้าข้าฝีมือพระองค์เจ้าข้าในการรับใช้ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรด้วยเถิดนำพาพระองค์เจ้าข้าลูกต้องการให้คริสตจักรแห่งนี้ที่จะสมบูรณ์แบบเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าลูกก็อธิษฐานขอจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอการนมัสการในเช้านี้พระองค์เจ้าข้าที่เราทุกคนจะนมัสการพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้ายกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์นั้นขอพระองค์ที่จะได้รับเกียรติและทุกสิ่งที่เราทำขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็นการฟังพระวจนะธรรมพระองค์เจ้าข้าผ่านผู้นำผ่านผู้รับใช้พระองค์เจ้า ข้าขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้กล่าวและผู้ฟังขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงเปิดหูตาใจพระองค์เจ้าข้าฝ่ายวิญญาณพระองค์เจ้าข้าที่เราจะฟังพระคำของพระองค์และเอาพระคำของพระองค์นั้นที่จะหยั่งลึกเข้าไปในจิตใจของเราพระองค์เจ้าข้าเพื่อเราที่จะเอาไปใช้เป็นยุทโธปกรณ์พระองค์เจ้าข้าเอาไปเป็นอาวุธพระองค์เจ้าข้าที่จะต่อสู้กับพญามารพระองค์เจ้าข้าในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้ที่ยังไม่มีความเชื่อพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและเราจะขอบพระคุณพระองค์ในเช้านี้ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่และมีกันและกันขอบคุณพระเจ้า ที่ทุกคนพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้านั้นที่เรามาที่นี่พระองค์เจ้าข้าเพราะวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์เป็นวันสะบาโตเป็นวันที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ให้เรามาเพื่อสามัคคีธรรมเพื่อมาเรียนรู้พระองค์เจ้าข้าและเพื่อที่เราจะวางหน้าที่การงานของเราไว้ก่อนแล้วเราจะมารับกำลังใหม่รับเรี่ยวแรงใหม่ที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าโอฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้าข้าขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูการอวยพรการเติมเต็มและขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพร่างกายพระองค์เจ้าข้าที่เรามีไว้เพื่อถวายแก่แด่พระเจ้านี้และเราจะอยู่กับพระองค์ตลอดไปพระบิดาเจ้าข้าจนกว่าที่พระองค์จะมารับเราขอพระเจ้าทรงปกป้องย่างเท้าของเราทุกคนที่เราจะไม่หันเหออกจากทางของพระองค์แม้ว่าเราจะล้มแต่เราจะพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเราไว้ขอพระเจ้าทรงตีกรอบให้เราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะอยู่ในกรอบของพระองค์ที่เราจะไม่หลุดออกจากทางของพระองค์แต่ให้เราที่จะอยู่ในพระหัตถ์และอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้และขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่มาเขาจะมีแต่ความชื่นชมยินดีเมื่อเขาก้าวออกไปเขาจะแบกพระพรของเขากลับบ้านไปด้วยฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระองค์เป็นนิจนิรันดร์อาเมน